สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับรายการทันเทรนลงทุนทองครับ บ่ายวันพุธเช่นเคยครับทุกผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับ แน่นอนครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของภาพรวมราคาทองนะครับในค่ำคืนนี้นะครับผมนะว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่ราคาทองมีการเคลื่อนไหวเมื่อช่วงเช้าและบ่ายนะครับก็จะรวบรวมในส่วนของข่าวสารราคาทองนะครับแล้วก็รวบรวมในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจค่ำคืนนี้ครับว่ามีมีตัวเลขปัจจัยบวกปัจจัยลบอะไรต่อทองบ้างแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมาจบท้ายในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคครับก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันเลยครับว่าราคาทองตรงนี้นะครับจะมีทิศทางใดฝั่งไหนกำลังได้เปรียบอยู่และปัจจัยอะไรส่งผลกระทบต่อราคาทองในช่วงนี้นะครับก็สรุปให้ฟังนะครับเป็นระยะเวลากระชับกระชับฟังสบายนะครับก็ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้วก็ติดตามกันได้เลยครับกับรายการทันเทรนลงทุนทองครับ ก่อนอื่นเรามาอัปเดตในส่วนของราคาทองคำวันนี้กันก่อนนะครับภาพรวมราคาทองวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวย่อต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับในส่วนของราคาทองคำแท่งครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับอ้างอิงสมาคมค้าทองคำครับช่วงเวลาบ่าย สามโมงยี่สิบสองนาทีครับตรงนี้จะรับซื้อคืนอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ครับในส่วนของราคาทองคำ Ausiris ครับรับคืนอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทครับตรงนี้อ้างอิงในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของภาพรวมราคาทองเดือนนี้กันก่อนนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองนะครับปรับลงตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะครับจากช่วงเมื่อต้นเดือนเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดร้อย กว่าบาทนะครับก็ทยอยปรับร่วงลงมาครับล่าสุดก็เหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทถึงประมาณ สามหมื่น นะครับก็ถือว่าปรับลงมาเยอะพอสมควรครับในส่วนของภาพรวมเดือนนี้นะครับทีนี้เรามาต่อกันในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับหรือ Fundamental นะครับช่วงนี้นะครับราคาทองคำนะครับก็ยังถือว่านะครับยังอยู่ในแนวโน้มปรับตัวขาลงนะครับโดยล่าสุดครับเมื่อวันอังคารครับราคาทองยังยังคงปิดลบอยู่นะนะครับภาพรวมโดยตลาดเนี่ยยังถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับที่พุ่งแตะระดับ สองจุดแปดห้า นะครับนอกจากนี้นะครับบรรยากาศการซื้อขายในตลาดทองคำนะครับยังถือว่าเป็นปัจจัยลบเลยทีเดียวนะครับจากการที่นายคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับหนึ่งในคณะกรรมการผู้ว่าการเฟดนะครับแสดงความเห็นว่าเฟดจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่รุนแรงขึ้นและรวดเร็วมากขึ้นครับหากอัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มชะลอตัวลงนะครับพร้อมกับแนะนำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในการประชุมทุกๆครั้งนะครับนับตั้งแต่การประชุมเดือนมิถุนายนจนกว่าเงินเฟ้อจะอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้นะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็ มีแผนประชุมนะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะครับที่จะมีการประชุมเฟดครับตรงนี้เองนะครับก็คาดการณ์ว่านะครับก็อาจจะเป็นลบต่อตลาดทองอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดในเดือนนี้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับหรือมากกว่านะครับแน่นอนครับยังคงเป็นภาพลบต่อทองนะครับก็ mark กันเอาไว้ให้ดีนะครับช่วงนั้นราคาทองคำมีความผันผวนสูงนะครับ นอกจากเดือนในส่วนในส่วนของเดือนมิถุนายนแล้วนะครับเฟดก็ยังคงดำเนินที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอีกประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเลยในปีนี้นะครับยังถือว่านะครับในส่วนของราคาทองนะยังคงเคลื่อนไหวขึ้นได้ยากนะครับในจุดนี้นะครับมาดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ คืนนี้ก็จะมีตัวเลข ที่น่าติดตามอยู่ประมาณตัวสองตัวครับก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่แล้วก็ตัว ไอ เอส เอ็ม Manufacturing ครับทั้งสองตัวนี้นะครับก็ มองบวกต่อทองนะช่วงเวลาสามทุ่มนะครับผมนะก็โฟกัสไว้ให้ดีนะครับผม นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยประมาณช่วงสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะมีนะครับคณะกรรมการสมาชิกนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็จะมาคุยอีกก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของ ภาพรวมนะครับทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเช่นเคยครับตรงนี้ก็อาจจะมองลบต่อทองนะครับในช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับผมก็ไปดูอีกทีครับว่าเขาจะพูดในมุมมองไหนนะครับผม นะครับ จบในส่วนของ Fundamental ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของ Technical กันบ้างครับมาต่อกันในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคกันบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของตัว Dollar Index กันบ้างครับที่มีผลต่อราคาทองเนาะนะครับภาพรวมนะครับ Dollar Index ถ้าอยู่ใน Time Frame นะครับสี่ชั่วโมงนะยังถือว่ายังปรับตัวในทิศทางขาลงนะครับล่าสุดครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมภาพรวมนะครับยังอยู่ในกรอบขาลงนะครับเราจะสังเกตเห็นในส่วนของนะครับ indicator ที่ผมใช้ครับก็ Ichimoku Cloud นะครับ นะฮะตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะดาวคุโมะนะครับเป็นกลุ่มก้อนเมฆขาลงครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนนะครับอยู่บริเวณ โซนด้านล่างนี้นะครับนั่นหมายความว่าสถานะนะครับที่เขาเรียกว่านะครับ buy จะได้เปรียบตลาดนะครับ แต่ในมุมนี้นะครับจะมองว่าเป็นการอ่อนค่าของดอลลาร์มากกว่านะครับผมนะช่วงนี้นะครับเงินดอลลาร์นะครับยังอยู่ในภาวะทิศทางที่จะเคลื่อนไหวอ่อนค่านะครับฉะนั้นนะครับช่วงนี้ที่ราคาทองมันร่วงเนี่ยก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างแหละของตัวสกุลดอลลาร์แต่ว่าต้องดูก่อนว่านะครับตัว Index ดอลลาร์เนี่ยตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ยจะเบรกกลุ่มก้อนเมฆนี้ขึ้นไปอีกได้หรือไม่นะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับทองนะครับก็ยังถูกกดดันอีกแน่นอนอีกระลอกหนึ่งแน่นอนครับแต่หากไม่ครับมาชนตรงกลุ่มก้อนเมฆนี้แล้วปรับตัวลงครับตรงนี้นะครับเงินดอลก็จะอ่อนและทองก็จะปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะต้องดูกันอีกทีนะครับในช่วง สัปดาห์นี้ที่เหลือกันครับว่านะครับจะสามารถ เบรกกลุ่มก้อนเมฆดังกล่าวขึ้นไปได้หรือไม่นะครับผมนะช่วงนี้ยังมองว่านะครับตัว Index ดอลลาร์ครับยังปรับตัวนะครับเป็นทิศทางแข็งค่าชั่วคราวเท่านั้นนะครับแต่นะครับยังอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะครับผมเพราะว่ากราฟแท่งเทียนยังอยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองช่วงนี้มันปรับตัวลงนะครับก็เป็นในส่วนของ อ่าตัว ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับกราฟแท่งเทียนนะครับเบรกกลุ่มก้อนเมฆ ดาวคุโมะนะครับตรงนี้นะครับผมนะวงวงให้เห็นชัดชัดเจนเลยนะครับตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะมันเบรกขึ้นมาแล้วล่ะนะตรงนี้ถ้าเบรกนะครับแล้วก็สามารถปรับตัวขึ้นได้ต่อเนี่ยนะฮะตลาดทองนะครับน่าจะปรับเป็นขาลงอีกรอบหนึ่งเลยนะครับผมนะครับซึ่งตอนนี้ล่าสุดนะครับก็จะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนนะ เริ่มปริ่มขึ้นมาเหนือเมฆอีกแล้วนะครับผมนะฮะฉะนั้นชะตาทองเนี่ยยังยังแบบ ยังขึ้นได้ยากนะต้องมองอย่างนี้นะครับ แต่ถ้านะครับค่ำคืนนี้นะครับ มันไม่มีแรงนะครับหรือย่อกลับมาเข้ามาในกลุ่มก้อนเมฆหรือปรับตัวร่วงเนี่ยตรงนี้นะครับทองอาจจะปรับตัวขึ้นอีกครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมันพยายามจะขึ้นนะครับผมต้องดูนะครับผมถ้ายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วไป สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ทองยังได้รับปัจจัยลบในส่วนของปัจจัยตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างนะครับ ค่าเงินบาทอ่าตอนนี้นะครับล่าสุดก็ปรับตัวอ่อนค่าขึ้นมาแล้วนะครับ สามสิบสี่จุดสามสาม นะครับผมนะล่าสุดนะกราฟแท่งเทียน ยังอยู่ในกลุ่ม ก้อนเมฆดาวคุโมะนะครับตรงนี้นะครับยังเลือกทิศทางอยู่นะนะ และช่วงนี้ก็คือแบบ ยังยังยังไม่ปรับเป็นทิศทางทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่แน่ชัดนะครับ ก็ นะครับ ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะแบบ เข้ามาในกลุ่มก้อนเมฆนี้แล้วอาจจะปรับตัวล่วงนะครับเป็นไปได้สองทิศทางนะ ครับกลับไปแข็งค่าเหมือนเดิมหรือปรับไปอ่อนค่าเหมือนเดิมนะครับจนกว่ามันจะพ้นเหนือก้อนเมฆนี้ไปได้นะครับก็ถ้าพ้นเหนือกลุ่มก้อนเมฆนี้ไปได้ก็อยู่ประมาณ สามสิบสี่จุดสี่ห้า ถึง ห้าสิบ นะครับถ้ายืนตรงนี้ได้ครับเงินบาทจะอ่อนค่าครับทีนี้ราคาทองนะครับมันก็จะไม่ถูกนะครับผมนะมันจะแม้ว่าราคาทองในตลาดโลกมันจะลงก็ตามแต่ว่าบ้านเรามันจะลงไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่กลับกันครับถ้ามัน นะฮะไซด์เวย์อยู่ในกลุ่มก้อนเมฆแล้วปรับไปที่ทางขาลงอีกลอกเนี่ยนะฮะลงไปทางนี้ราคาทองก็จะ เห็นราคาถูกได้กว่าปกตินะครับผมนะต้องลุ้นกันอีกทีนะว่าเขาจะเลือกทิศทางใดนะครับผม แต่ภาพรวมถ้าดูจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะกลับมา แข็งค่าอีกระลอกหนึ่งนะครับนะเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวน่าจะเข้าใกล้เส้น middle range นะครับ มาดูในส่วนของกราฟแท่งเทียนทองคำกันบ้างครับ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญนะครับ ถ้าดูในส่วนของ time frame กว้างๆนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับราคาทองนะครับ มันหลุด trend line นะครับผมขาขึ้นนะนะครับผมเห็นไหมฮะเส้นเหลืองๆนี่คือเส้น trend line นะครับผม นะครับซึ่งเป็นเส้นเทรนด์แต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ภาพรวมก็คือว่าเขาก็ ไปทำหลุดไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เลยทำให้การ ขาขึ้นของทองนะครับ มองดูแล้วไม่ค่อยสดใสเลยนะครับผมนะ กลายเป็นว่ามองเป็นขาลงได้เปรียบแทนในช่วงนี้นะครับผม อันนี้จะให้เจตนาจะให้เห็นแบบมุมกว้างๆนะครับของในส่วนของราคาทองนะครับผม ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ขึ้นไปทำสูงสุดช่วงเดือนมีนาช่วงสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ หลังจากนั้นก็พอแผ่วๆลงมาทองก็ย่อลงไปเรื่อยๆครับผมนะก็ยังไม่มีแรงขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าเฟดเล่นขึ้นดอกเบี้ยนะครับตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงกลางเดือนมีนาแล้วก็ต้นเดือนพฤษภาคม แล้วก็จะจ่อในส่วนของเดือนมิถุนายนด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเราเห็นภาพรวมภาพรวมใหญ่แล้วเรามาดูในส่วนของ time frame ระยะกลางนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับกราฟแท่งเทียนก็ นะก็หลุด trend line ขาขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นะก็อยู่ในช่วงขาลงมากกว่านะครับผม ขาลงในที่นี้นะครับก็จะมีแนวรับอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้ ดูกัน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดนะครับ test เราสามารถยืนไปได้นะครับเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญตามลำดับนะครับ เพราะว่านะครับใน indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ไป test ตรงจุด oversold ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะด้านล่างนะครับ พอจะเห็นไหมนะครับตรงนี้ test ไปละนะครับ ฉะนั้นโอกาสที่จะมีการ rebound ระยะสั้นก็ถือว่ามีนะครับผมนะตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ต้องอย่าให้หลุดนะภาวนาไว้นะครับ สำหรับใครจะพิจารณาเข้าซื้อระยะสั้นก็ทำได้นะ ราคา ราคาผมก็คำนวณให้คร่าวๆแล้วล่ะนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ นะ ตรงนี้ แต่ถ้าหลุดแล้วนะครับก็ นะครับ cut loss ให้ดีครับ เพราะว่าตัวกราฟแท่งเทียนน่าจะเล่นกรอบล่างเลยนะครับผม ตรงนี้เราจะมีจุด cut loss ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ อย่าให้หลุดให้ร่วงนะครับ ถ้าหลุดเราต้องไปซื้อกรอบล่าง แล้วก็ cut loss ทิ้งไปเลย แต่ถ้า rebound ได้เราก็จะ สามารถเก็งกำไรขายเราขายประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับ ถือว่าเป็นหน้าสิวหน้าขวานเลยนะ ตัวนี้เป็นจุดวัดใจเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ indicator เอามาช่วยวิเคราะห์กันนิดนึงนะนะครับ เอาที่ผมถนัดก็ Ichimoku Cloud ครับ ดูง่ายครับผม Time Frame สี่ชั่วโมงครับ ภาพรวมนะครับ กราฟแท่งเทียนครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ล่าสุดนะนะครับ ก็ระหว่างวันก็มีการ test แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญแล้วล่ะ แล้วก็มี rebound ขึ้นมาบ้างนะครับ เอ่อ เกือบเจ็ดเหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ แต่ภาพรวมถือว่ากราฟแท่งเทียนนะครับ ยังอยู่ในกลุ่มก้อนเมฆนะครับ ทีเนี้ย ถ้ากรณีนี้ถ้ามันอยู่ในกลุ่มก้อนเมฆครับ ผมจะไม่ไม่เทรดมากกว่านะครับ เพราะถือว่ามันกำลังเลือกทางอยู่ นะครับ ผมจะตัดสินใจเลือกเทรดอีกทีนะครับ ก็ต่อเมื่อมันอยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆนะครับ หรือหลุดกลุ่มก้อนเมฆลงไป อันนั้นผมจะสามารถคาดเดาตลาดได้แม่นยำกว่า อย่างเช่นตรงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญ ผมก็รอลุ้นครับว่าเขาจะหลุด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญไหมนะครับผม ถ้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า มาปุ๊บ อ่ะผมอาจจะจะตัดสินใจ sell นะครับ sell ทิ้งไปเลย เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ขา sell จะได้เปรียบตลาด ผมอาจจะไปรอซื้อประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญหรือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ ด้านล่างมากกว่านะครับ สำหรับกรณีขาขึ้นนะครับ ขาขายนะครับก็ ก็น่าจะ ไปรอที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าตรงนี้เบรกผ่านผมก็จะสลับหน้า buy ทันทีนะครับผมนะฮะ ก็อาจจะ มีสิทธิ์ที่จะไป หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญอีกระลอกหนึ่งนะครับ นะ ฉะนั้นภาพรวมตรงนี้นะครับทำได้แต่เพียงขึ้นไปแล้ว sell เท่านั้นนะครับ เพราะยังถือว่านะครับกราฟแท่งเทียนนะครับยังส่อเขาที่จะปรับตัวร่วงนะครับ เพราะว่าด้วยปัจจัยในส่วนของปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Fundamental Technical นะครับ นะ ฉะนั้นแนวรับนะครับระหว่างวันครับก็แนะนำครับระยะสั้นนะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็รอลุ้นขายจังหวะสั้นๆที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญครับ ราคาไทยอยู่ประมาณ สองเก้าแปดสามศูนย์ นะครับ อันนี้แบบคนเล่นสั้นนะสำหรับใครเทรด ทองบนแอป Ausiris นะครับ ก็สามารถเทรดได้นะครับผมนะครับ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็อยู่ราคาประมาณ สามหมื่น นะครับ พอ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญครับ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ สามหมื่นสองร้อย สามหมื่นสามร้อย แต่ต้องบอกก่อนครับว่าช่วงนี้ค่อนข้างยากนะนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดมีการขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ น่าจะมีการขายบ้างแหละนะครับผมนะ เพราะว่า นะครับยังยังต้องเจอภาวะลงอีกนะครับประมาณกลางเดือนนะครับ ดังนั้นช่วงนี้นะครับถ้าขึ้นนะครับเน้นขายมากกว่าบายนะครับผม จะบายอีกทีถ้าเป็นผมก็จะรอหลุดกลุ่มก้อนเมฆไปเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญครับ นะฮะก็จะไปรอบายที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ครับหรือ นะครับ ใครเป็นสายแบบ กลัวความผันผวนหรือต้องการราคาถูกๆเนี่ยก็รออย่างเดียวครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เหรียญ สองเก้าสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญ สองเก้าสี่ศูนย์ นะครับน่าจะมานะครับผมนะ นะครับก็ช่วยกันแช่งให้หลุดตรงนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ พอหลุดปุ๊บนะครับด้านล่างก็จะมีโอกาสเห็นนะนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดครับก็นั่นแหละครับกลับไปที่เดิมครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับกลยุทธ์การลงทุนครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือนะครับ เอาเป็นว่าเป็นย่อบายดีกว่านะครับผมนะครับระยะสั้นเก็งกำไรระยะสั้นครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับส่วนใครที่ กลัวความเสี่ยงครับอาจจะไปรอที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญหรือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เหรียญด้านล่างเลยดีกว่านะครับลุ้นให้เขาหลุดไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปรอซื้อถูกกันในช่วงนี้นะครับ ส่วนใครที่มีสถานะซื้ออยู่นะครับผมว่านะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญก็ ระบายของไปได้แล้วนะครับผมนะนะครับระบายไปบ้างครับเพราะว่า ช่วงนี้มันขึ้นยากจริงๆครับขอบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีพวกเนี้ยเฟดออกมาแสดงความคิดเห็นก่อนประชุมเนี่ยเรื่อยๆครับฉะนั้นมันจะขึ้นยากหากไม่มีข่าวอะไรใหม่ๆมานะครับพยุงให้ปรับตัวขึ้นนะครับ โอเคนะ ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือวันนี้นะครับก็ ยังเป็นฝั่งนะครับย่อบายปลอดภัยกว่านะครับถ้าขึ้นไปสูงๆ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เซลล์นะครับ โอเคครับผม วันนี้นะครับหากท่านผู้ฟังนะครับก็มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามเกี่ยวกับการเทรดทองคำแท่ง Ausiris ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับที่ คอมเมนต์ที่ YouTube นี้นะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะ มีน้องแอดมินมาตอบให้นะครับผมสำหรับวันนี้จากกันไปก่อนนะครับผมก็ผมก็พอสรุปให้คร่าวๆฟังให้กระชับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หาก จะรบกวนนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนิดหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ